วิธีนะคะใช้แอป Remini สร้างภาพ เอ ไอ สวยงามให้กับเรานะคะ ก่อนอื่นไปติดตั้งแอป Remini ที่ Play Store นะคะ ก่อนกดที่แว่นขยายด้านบนนะคะ เสร็จแล้วพิมพ์ค้นหาแอป Remini นะคะ R E M I N E นะ N I นะคะ Remini เสร็จแล้วกดค้นหาค่ะ ก็จะเจอแอป Remini ขึ้นมาแบบนี้ ให้ติดตั้งแอปลงเครื่องมือถือก่อนนะคะ อ่ารอติดตั้งแป๊บหนึ่งนะคะ หลังจากที่เราติดตั้งแอปพลิเคชันลงเครื่องมือถือเสร็จแล้วนะคะ แอปก็จะไปอยู่หน้าโทรศัพท์มือถือของเราเนาะสักครู่นะคะ หลังจากที่เราติดตั้งแอปพลิเคชันเสร็จแล้วนะคะ ให้เราไปดูซิแอปพลิเคชันนะคะ Remini ที่เราติดตั้งลงเครื่องมือถือมานี่ค่ะ หน้าตาแอปพลิเคชันเขาจะเป็นอย่างนี้นะ ให้เรานะคะ คลิกเข้าไปได้เลย ไปที่แอปพลิเคชัน Remini นะเขาก็จะเด้งขึ้นมาให้เราเนี่ยค่ะ กดเริ่มต้นนะคะ กดเริ่มต้นไปที่แอปพลิเคชันได้เลย นะเสร็จแล้วนะคะ ให้เราเลือกว่าเราเนี่ย นะคะเข้ามาทำอะไร ทำไมเราถึงเข้ามาใช้ Remini นะคะ เข้ามาสร้างภาพถ่าย เอ ไอ นะคะ ภาพสร้างภาพถ่าย ไอ เพิ่มคุณภาพของภาพนะคะ ไม่ใช่ตัวเลือกเหล่านี้นะคะ เสร็จแล้วกดส่ง นะ พอเรากดส่งไปแล้วนะคะ เลือกเมื่อกี้นี้เราสามารถเลือกไม่ใช่ตัวเลือกก็ได้เนาะ แล้วก็กดส่งนะคะ เสร็จแล้วกดฉันยอมรับค่ะ อ่า ยอมรับและดำเนินการต่อ เขาก็จะให้เรานะคะ กดต่อไปนะคะ เลื่อนแถบ เลื่อนแถบ เลื่อนเลยนะคะ อ่า กดที่ลูกศรด้านล่างตรงนี้นะคะ ถัดไปเรื่อยๆ เรื่อยๆ ถัดไปอีกหนึ่งครั้งค่ะ เสร็จแล้วก็กดถัดไปอีกหนึ่งครั้งนะคะ เขาก็จะขึ้นมาให้เรา ถามเราว่า ชี้แจงว่าจ่ายเงินรายสัปดาห์นะคะ ราคาเท่านี้ แต่เราเนี่ยจะมาใช้งานฟรีให้เราคลิกนะคะ เปิดการใช้งานทดลองฟรีค่ะ คลิกให้ขึ้นแถบสีดำ เสร็จแล้วกดไปที่เริ่มทดลองใช้งานฟรีค่ะ อ่ะ พอเราคลิกเริ่มทดลองใช้งานฟรีเนาะ ระบบเขาก็จะแจ้งเรามาว่าเริ่มใช้งานตั้งแต่วันนี้นะคะ ใช้ฟรีหนึ่งสัปดาห์ เราสามารถกดยกเลิกได้นะคะ อ่า ยกเลิกการสมัครได้ อ่ะ เสร็จแล้วให้เราเลื่อนลงด้านล่างค่ะ คลิกฉัน รับข้อมูล สมัครรับข้อมูลนะคะ หนึ่งครั้ง อ่า เสร็จแล้วเขาก็จะถามว่านะคะ อ่า สมัครใช้บริการแล้วจัดการตั้งค่าเงินสำรองหรือไม่ ให้เรากดไม่เป็นไรนะคะ ให้เรากดไม่เป็นไรอ่า แล้วก็รอเขาสักแป๊บหนึ่งนะคะ เสร็จแล้วมาถึงหน้าตรงนี้นะ ให้เราคลิกให้สิทธิ์เข้าถึงรูปภาพอ่ากดเข้าไปได้เลยค่ะ แล้วก็กดอนุญาต Remini ให้เข้าถึงรูปภาพ เลือกเพศนะคะให้ตรงกับเพศตัวเราอ่าเพศหญิงนะคะ พอมาถึงหน้านี้แล้วนะคะ ให้เราเลือก อ่า ให้เราเลือก เอ ไอ แต่งรูปตรงนี้นะคะ เอ ไอ แต่งรูปปุ๊บอ่าเขาก็จะบอกให้เราไปสร้างรูปภาพของเราค่ะ สร้างรูปภาพของฉัน คลิกไปได้เลยนะคะ หนึ่งครั้งปุ๊บ เลือกเพศค่ะ เสร็จแล้วกดดำเนินการต่อ อ่า พอมาถึงหน้านี้นะคะ เราก็ไปเลือกรูปภาพที่เราต้องการจะทำนะคะ อ่า ชุดสูทสีชมพู เห็นไหมคะ นี่เลยแพ็กเกจนี้ครูดาวจะใช้สิ่งนี้นะคะ ชุดสีชมพูสวยมากเลย เลือกไปหนึ่งครั้ง แล้วก็คลิกเลือกใช้ภาพเป็นโมเดล ใช้ภาพโมเดลนี้นะคะ ก็คือเสื้อสีชมพู เสร็จแล้วคลิกไป เขาก็จะให้เรานะคะ อัปโหลดรูปภาพของเราเนี่ยค่ะ แปดภาพ รูปภาพของเรานะคะ คลิกไปปุ๊บเขาก็จะตกลงเข้าใจ เป็นรูปภาพที่ถ่ายหน้าใกล้ๆเนาะ เพราะเดี๋ยว เอ ไอ มันจะสแกนออกมาเนาะ ให้เราเลือกรูปภาพของเราที่ชัดเจนนะคะ เตรียมรูปภาพมา แปด ภาพ หรือมากกว่า แปด ภาพก็ได้นะคะ โอเค อ่ะ เราก็จะเลือกรูปภาพ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด นะคะ แปด ภาพ อ่ะ สำรองไปหนึ่งภาพ สองภาพนะคะ อ่า แล้วก็กดดำเนินการต่อนะคะ สามารถเลือกได้มากกว่า แปด ภาพนะ อ่า แต่ภาพเราต้องไปเตรียมมานะคะ ใครไม่มีก็ไปยืนถ่ายหน้าตรงครึ่งตัวนะ ให้เห็นหน้าเราชัดๆเลย เพราะเดี๋ยวเขาสแกนออกมาเขาจะเอาแค่รูปหน้าเราไปนะคะ แล้วกดดำเนินการต่อ และก็นะคะ เขาก็จะแจ้งบอกว่ายอดเยี่ยมเลย โปรไฟล์ เอ ไอ ของคุณสมบูรณ์ สร้าง เอ ไอ รูปแรกกันเลย กดดำเนินการต่อค่ะ เสร็จแล้วนะคะ รอนะคะ ระบบกำลังอัปโหลดรูปภาพของเรานะคะ นะใช้เวลาโดยประมาณ หก นาทีนะคะ ก็ใจเย็นๆรอนิดนึงนะคะ เพราะว่าเราใช้ฟรีเนาะ เขากำลังสแกนนะคะ ทำเป็นรูปภาพ เอ ไอ ของเราออกมา เดี๋ยวมาดูกันว่าจะสวยขนาดไหนนะคะ อ่า เสร็จแล้วนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็ไปดูค่ะนะคะ คลิกลองดูนะคะ ภาพที่ทำเสร็จแล้ว ว้าวนะคะ สวยมากเลยนะคะ ถ้าเกิดเราไม่เอาภาพที่เราสมมุติว่าภาพตรงหน้านี้ถ้าเราไม่เอานะคะ ให้เราปัดรูปภาพไปทางซ้าย แต่ถ้าเราจะบันทึกให้เรานะคะ อ่า ให้เรานะคะ กดบันทึกนะ ถ้าเรา อ่า ถ้าเราไม่เอาให้เรากดที่ถังขยะนะคะเราดูซิว่าภาพนี้เราชอบไหมถ้าเกิดชอบเรากดบันทึกลงเครื่องมือถือเลยถ้าภาพไหนไม่ชอบเราก็กดลบนะเขาจะเซตออกมาให้เราเยอะเลยนะคะกดบันทึกหนึ่งภาพภาพนี้ชอบไหมถ้าเกิดชอบกดบันทึกค่ะนะคะเราก็เก็บภาพไปใช้กันได้เยอะๆเลยนะนี่บันทึก อ่ะเสร็จแล้วนะคะเราสามารถเปลี่ยนเนื้อหาของเราได้นะคะ อ่ะเปลี่ยน ภาพต้นแบบของเราเนี่ยเห็นไหมคะเราสามารถมาเปลี่ยนได้นะเมื่อกี้เราเลือกชุดนี้ไปใช่ไหมคะอ่ะเราลองเลือกสีดำซินะสามารถเข้ามาเปลี่ยนชุดของเราได้นะตามใจชอบเลยนะคะอ่ะอันนี้ก็สวยนะทุกคนนี่ก็สวยนี่ก็สวยเรามาเลือกทำได้เลยนะพี่ๆทุกคน อ่ะเดี๋ยวครูดาวจะลองทำนะคะชุดสีดำเสร็จแล้วกดใช้ภาพนี้เป็นโมเดลนะคะอ่าเสร็จแล้วรอดาวน์โหลดเห็นไหมคะรอบแรกจะนานนิดนึงแต่รอบสองเนี่ยไวขึ้นแล้วนะคะรอบสองไวขึ้นแล้วอ่ารอนะคะรอต่อไปค่ะ อ่ามีภาพที่เสร็จแล้วนะคะเราก็กดดาวน์โหลดลงเครื่องมือถือเราได้เลยภาพเราสามารถเอาไปใช้เป็นได้ทั้งรูปโปรไฟล์หรือเอาไปแต่งเป็นภาพคำคมยามเช้านะคะ อ่าภาพไหนที่เราไม่ชอบเนี่ยเราก็สามารถอ่ากดลบที่ถังขยะได้เลยเห็นไหมคะอ่านะคะ เสร็จแล้วเนี่ยค่ะถ้าเกิดเราต้องการเปลี่ยนนะคะ เราก็แค่ไปเพิ่มเนื้อหาแล้วก็ทำเหมือนเดิมทำได้เยอะๆเรื่อยๆตามที่ต้องการได้เลยนะคะ